มีคุณแม่ตั้งครรภ์ท่านไหนเป็นริดสีดวงบ้างเม้นบอกหน่อย วันนี้เราจะไปดูว่าริดสีดวงในคุณแม่ตั้งครรภ์เกิดขึ้นได้ยังไง แล้วก็วิธีแก้ไข หลักๆแล้วนะ คุณแม่ตั้งครรภ์เป็นริดสีดวงเพราะว่าการเปลี่ยนแปลงของร่างกายของคุณแม่ค่ะ ข้อแรกนะคะฮอร์โมนของคุณแม่เปลี่ยนแปลงอาจจะทำให้เกิดการขยายตัวของหลอดเลือดค่ะ โดยเฉพาะหลอดเลือดที่ทวารหนักนะคะ ก็จะทำให้เราเป็นริดสีดวงนั่นเอง 2. การเปลี่ยนแปลงของกิจวัตรประจำวันของคุณแม่ค่ะ บางท่านตอนที่ยังไม่ท้องนะคะ ก็สามารถขับถ่ายเป็นปกติได้ทุกวัน แต่พอเราตั้งครรภ์นะคะฮอร์โมนเปลี่ยนแปลงก็ทำให้เราขับถ่ายได้ยากขึ้น หรือคุณแม่บางท่านที่ตอนยังไม่ตั้งครรภ์ก็ขับถ่ายยากอยู่แล้วนะคะ พอตั้งครรภ์ก็จะขับถ่ายยากขึ้นไปอีก พอเราท้องผูกนะคะ เราก็จะพยายามเบ่งตรงนี้แหละค่ะ จะทำให้เราเป็นริดสีดวงได้ ถ้าคุณแม่ท่านไหนเป็นริดสีดวงแล้วนะคะ วิธีการรักษาก็จะมีประมาณ 3 ข้อค่ะ 1. เหน็บยาหรือทายาบริเวณทวารหนักค่ะ แต่คุณแม่ไม่ควรซื้อยาเองนะคะ ควรจะปรึกษาคุณหมอก่อนค่ะ 2. นะคะ การประคบเย็นบริเวณทวารหนัก สิ่งนี้นะคะจะทำให้เกิดการหดตัวของเส้นเลือดบริเวณทวารหนักค่ะ แล้วก็จะทำให้ริดสีดวงของคุณแม่นะคะ เล็กลงได้ด้วย และข้อ 3 นะคะ การแช่น้ำอุ่นค่ะ ส่วนนี้จะเป็นการบรรเทาแล้วก็รักษาการอักเสบนะคะ แล้วก็บรรเทาอาการปวดบริเวณริดสีดวงของคุณแม่ได้ค่ะสำหรับใครที่ยังไม่เป็นหรือว่ากำลังจะเป็นนะคะ ไปดูวิธีป้องกันการเป็นริดสีดวงระหว่างตั้งครรภ์กันเลย ข้อแรกนะคะ รับประทานอาหารที่มีกากใยนะคะ ผักผลไม้นี่ทานได้เลยค่ะ 2. ปรับอิริยาบถระหว่างวันนะคะ ทั้งนั่งแล้วก็นอนอาจจะปรับทุกๆ 20 นาทีก็จะดีมากเลยค่ะ 3. ปรับลักษณะการเข้าห้องน้ำนะคะ ก็คือเมื่อคุณแม่รู้สึกปวดก็ให้รีบไปเข้าเลยค่ะ ห้ามอั้นเด็ดขาด และข้อ 4 นะคะ ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอไม่ต้องหักโหมนะคะ อาจจะเป็นการเดินออกกำลังกายเดินย่อยก็จะดีมากเลยค่ะ
อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปความรู้ดีๆจาก Konthong Channel หรือกดติดตามเรื่องราวดีๆจากเพจทีมคนท้องกันนะคะ